ต้นไม้ที่มีใบสีแดงเข้มๆแบบนี้เขาเรียกกันว่าชบาเมเปิลนะคะ เป็นไม้ใบสีแดง ออกดอกก็สวย แถมยังรับประทานได้อะนี่เป็นพืชทำเงินทดแทนยางพาราและปาล์มน้ำมันนะคะ ที่นางสาวอัชราพรรำเพยค่ะ เป็นประธานศูนย์สาธิตเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริอำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นผู้ริเริ่มในการปลูกค่ะ นางสาวอัชราพรเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ย
ก็เอามาปลูกไอ้ส่วนไอ้นี้พอ
มองหาอะไรที่จะมาสร้างรายได้เพิ่มให้กับครอบครัว
ชาวบ้าน ใกล้ๆบ้านที่
อีกทั้งเนี่ยตนได้รู้จักกับเพื่อนที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
ที่ว่าที่ว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่แล้วทีนี้เขาบอกว่ามัน
และเขาเนี่ย
อ่า พวกอะไร
ได้ซื้อเมล็ด
ไอ้
มาเพาะที่ประเทศไทย
ต้น อ่าเป็นตระกูลเดียวกับกระเจี๊ยบ
จึงทดลองนำมาปลูกเลยค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันชื่อชบาเมเปิ้ล
โดยตอนแรกเนี่ยก็ไม่คิดว่าต้นชบาเมเปิลเนี่ยจะขึ้นที่เมืองไทยได้นะคะ
เขามันจะคล้ายๆกับ กระเจี๊ยบ
เนื่องจากว่าสภาพอากาศมันค่อนข้างแตกต่างกัน อีกทั้งค่ะ ยังมีคนนิยมนำมาปลูกเพื่อประดับตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะคุณผู้ชมขาชบาเมเปิลนี้นะคะ มีสรรพคุณต่อร่างกายหลายอย่างเลยนะคะ เพราะว่าสามารถรับประทานได้ทั้งใบสดและใบแห้ง ส่วนดอกนี่นะคะ ก็จะออกในช่วงปลายปีนั่นเองค่ะ ในเบื้องต้นนะคะคุณผู้ชมก็ได้ทดลองปลูกต้นชบาเมเปิลเอาไว้ในเนื้อที่สามไร่นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะ เพื่อให้ประชาชนในชุมชนเนี่ยสามารถมาใช้ร่วมกันได้เลย และหลังจากนี้ค่ะ ก็เตรียมที่จะพัฒนาพื้นที่นี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว หรือเป็นแหล่งที่มาทำชานั่นเองค่ะ และขณะนี้ค่ะก็ได้เก็บใบสดขายให้กับลูกค้าในพื้นที่เขาขายเป็นกำอะค่ะคุณผู้ชม ในราคากำละ ยี่สิบ บาท หรือขายในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทนั่นเอง ถ้าเป็นกำกำละ ยี่สิบ กิโลก็กิโลละร้อยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วใครสนใจนะคะ สั่งซื้อชบาเมเปิลนะคะ ติดต่อไปได้เลยค่ะ ตามช่องทางที่ทีมงานของเราขึ้นได้บนหน้าจอ นี่เป็นเบอร์โดยตรงของคุณอัชราพรรำเพยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้ได้เลย